เดี๋ยวเราเก็บแต่ยอดที่เขาอ่อนๆไป ดอกน้ำมันใส่ไปเลย แล้วก็พริกทอด ใส่เยอะๆอร่อยครับทุกคน เพื่อความหอม สวัสดีครับทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ พามาเดินออกกำลังกายครับ อากาศดีมากเลยครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ตรงบริเวณ แถวนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เพาะปลูกของคนสวิตเขานะครับ ก็จะเป็นทุ่งกว้างๆ ก็จะมี ฟาร์มวัวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปดูไอ้ต้นอ่อน Canola นะครับ หรือว่าต้นดอกน้ำมันด้วยนะครับ ว่าจะพอมีให้เก็บหรือเปล่า นี่จะเป็นคอกม้านะครับทุกคน แล้วดอกที่เป็นสีขาวๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นดอกฟันสิงโตที่เขาบานแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็สีเหลืองๆนี่เป็นดอกอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณที่เขาปลูกต้น ดอก Canola นะครับ หรือว่าดอกน้ำมัน ตรงนี้เขาก็บานเต็มที่แล้วนะครับทุกคน ก็บริเวณนี้เขาก็จะปลูกเยอะเหมือนกันนะครับ ปลูกหลายที่เหมือนกันนะครับ ประมาณ สามสี่ ที่ จุดนี้ก็คือจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นเมล็ดแล้วนะครับเนี่ยครับ เมล็ดของเขา โน่นก็จะมีอีกสวนหนึ่งนะครับ เหลืองๆนั่นนะสวนนั้นจะเป็นสวนใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ผมมาดูต้น Canola ตอนนี้เขาบานไปหมดแล้วครับ เพราะเป็นดอกไปหมด แต่ก็ยังพอมีให้เก็บนะครับ เดี๋ยวเราเก็บแต่ยอดที่เขาอ่อนๆไป ยังพอมีให้เก็บนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอาหารกันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็เก็บได้ประมาณ กำหนึ่งนะครับทุกคนก็พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทำเมนู ผักกาดจอนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ต้นนี้ครับ ต้นอ่อน Canola ทำนะครับโอเค โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนทางภาคเหนือนะครับเวลาที่เขาเด็ด ผักกาดนะครับหรือว่าที่ทำเมนูผักกาดจอนะครับเขาจะไม่นิยมเด็ดสั้นนะครับเขาจะเด็ดยาวหน่อยนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับ ใช้ผักกาดที่มีลักษณะดอกนะครับ ทางเหนือก็จะเรียกว่าผักกาดจ้อนนะครับคือผักกาดที่มีลักษณะ กำลังเริ่มดอกนะครับ สำหรับผักกาดจอนี่นะครับทุกคนมันเป็น เมนูที่ทำง่ายมากนะครับมันใช้เครื่องปรุงไม่เยอะนะครับ ทำคล้ายๆเหมือน ต้มจับฉ่ายนะครับแต่ว่า เราจะปรุงด้วยน้ำมะขามจะให้มีรสเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่พวกถั่วเน่าเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่มีถั่วเน่านะครับก็ ไม่ใส่ละนะครับทำแบบง่ายๆเลย ถ้าเราใส่พวกกระดูกหมูอ่อนเนี่ยจะอร่อยนะครับหรือว่าหมูสามชั้นนะครับ แต่วันนี้ผมมีหมูคอนะครับผมจะใส่หมูคอ ครับทุกคนผมก็จะเริ่มจากการผัดหอมกับกระเทียมก่อนนะครับให้หอมแล้วก็ผมจะใส่ คอหมูลงไปนะครับ นะครับ พอผัดหอมได้ที่แล้วผมก็จะเติมน้ำเข้าไปแล้วครับ ต่อไปแล้วก็เราก็จะตุ๋นหมูไปเรื่อยๆนะครับให้หมูเปื่อยก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนกระเทียมกับหอมแดงนะครับผมก็ ค้างไว้นิดนึงนะครับสำหรับเอาไว้เจียวแล้วก็เอาโรยหน้าเขานะครับ พอเขาเดือดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มปรุงรสกันนะครับผมก็ใส่กะปิลงไปนะครับ น้ำปลานะครับ น้ำมันหอยสักนิดนึงนะครับ เนี่ยเนื้อก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ เนื้อหมู แล้วก็จะใส่ในส่วนของ เอ่อ น้ำมะขามเปียกนะครับ คือเราสามารถปรุงรสชาติไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่า ผัก Canola เนี่ยนะครับ เขาจะเปื่อยเร็วมากนะครับ มันไม่เหมือนกับผักกาดนะครับ ใส่แป๊บเดียวเขาก็เปื่อยแล้วนะครับ แล้วก็รสชาติเขาจะมีรสชาติหวานกว่าผักกาดกวางตุ้งนะครับ หมูเขาเปื่อยได้ที่แล้วนะครับทุกคน เราก็จะเริ่มใส่ละ นี่ครับ ดอกน้ำมันใส่ไปเลย เดี๋ยวเขาจะยุบนะครับทุกคน จอผักกาดเราก็ได้ที่แล้วนะครับทุกคน ผมก็ย้ายเตานะครับ ไปตุ๋นอีกเตาหนึ่งนะครับ ส่วนเตานี้ผมก็มาเจียวกระเทียมครับ สำหรับโรยหน้าเขานะครับ เจียวกระเทียมกับเจียวหอมแดงครับ นี่ครับทุกคน แล้วก็ผมก็จะใส่พริกทอดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูรสชาติ อืม ได้แล้วครับทุกคน เปรี้ยวเค็ม พอดีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันดีกว่านะครับ แล้วเราก็จะใส่ ในส่วนของกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็พริกทอด ใส่เยอะๆอร่อยครับทุกคน เสียดายนะครับทุกคนไม่มีถั่วเน่า แต่ก็พอโอเคอยู่นะครับ แล้วผมก็จะราดด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ เพื่อความหอม นี่ครับ น้ำจะเยอะหน่อยนะครับ ผมชอบใส่น้ำซุปเยอะๆครับ จะได้ซดน้ำ อืม หวานมากครับทุกคน อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะครับ ปกติดอกนี้เขาจะหวานอยู่แล้ว ครับ อืม นี่ครับ อืม ครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน น้ำเข้มข้นมากครับ กินปุ๊บอู้เหนือได้เลยนะครับทุกคน เหมาะขนาดครับเมนูนี้ จอผัก Canola นะครับ หรือว่าดอกน้ำมันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ